วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เป็นวันทำการศึกษา วิชา อายตนะยมกะ อายตนะยมกะ การสี่ปุคโลกาสะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 233 233 แล้วนะ เป็นอนุโลมะในอนุโลมะปุจฉาคู่คานากับธรรมา สันนิษฐานคานากำลังเกิดสังสยะท่อนแรกแต่ธรรมาไม่เคยเกิดท่อนที่สองธรรมาก็เคยเกิด เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐานธรรมากำคานากำลังเกิดก็ต้องเป็นกามขาเกิด เพราะเป็นภูมิที่คานาเกิดได้แล้วก็เป็นขาเกิดด้วย สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ธรรมาไม่เคยเกิดระดับธรรมานะไม่เคยเนี่ยนะ ในปุกโลก็มีแค่สุทธาวาส แล้วก็ใน สันนิษฐานเนี่ยไม่มีสุทธาวาสมา ดังนั้นธรรมาไม่เคยจึงไม่มีองค์ธรรมเพราะว่ากามขาเกิดเนี่ยธรรมาเคย ท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบ ก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียวตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิษฐานบทยังไงอย่างนั้นเลยนะได้กามขาเกิดก็คือกำลังเกิดในกาม ปุสีผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำสองอันมีขานะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามชกลาภ37กับกามภูมิ11นะคู่นี้ง่ายอยู่ เราก็จะมาอ่านพร้อมกันยัสสะยัตถาคานายตนังอุปัชฌาติตัสสะตัตถะธัมมายตนังอุปชิตถาติ คานายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ธัมมายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสันตยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลเบื้องต่ำสอง อันมีกานะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของกามาวจระปฏิสนธิจิต10เจตสิก33กามจักลาภ37กับกามภูมิ11สาธุ